คุณอภิสิทธิ์ครับก่อนที่จะถามเรื่องปลองดอง โพลเนี่ยเขาออกมาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยข้อมูลที่ประชาชนทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เขาบอกว่ามีคะแนนนิยมของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ระดับร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ศูนย์จุดหก รองลงมาคือพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนิยมอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด เพิ่มขึ้นเล็กน้อยคือ ศูนย์จุดสี่ และเขาเขาไปถามต่อด้วยว่า จะ เดี๋ยวนะครับผมเอาคำของเขาเลยดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าผม เมื่อถามว่าหากวันนี้มีสิทธิ์ ออกเสียงเลือกนายกรัฐมนตรี ท่านจะออกเสียงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ พบว่าร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดแปด ระบุว่าสนับสนุน และที่เหลือ ก็บอกว่า สิบเจ็ดจุดเก้า ระบุว่าไม่สนับสนุนที่เหลือก็งดออกเสียงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์กำลังได้รับคะแนนนิยมจากโพลอันนี้เนี่ยรู้สึกไงครับ
อันนี้คือกรุงเทพโพล ใช่ไหมครับ
อันนี้
ซึ่ง
ครับ
ต้องต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
กรุงเทพโพลเนี่ยเขาจะทำการสำรวจคะแนนนิยมที่มีต่อพรรคการเมืองเป็นระยะระยะ ก็อาจจะเว้นช่วงเป็นสักอาจจะสามเดือนหรืออะไรอย่างนี้นะครับหรือ ในช่วงจังหวะเวลาที่เขาเห็นว่าจะมีการสำรวจสักครั้งหนึ่ง ทีนี้ตั้งแต่ รัฐประหารมาเนี่ย คะแนนของพรรคสองพรรคใหญ่เนี่ย ก็จะอยู่แถวนี้ครับ ประมาณ
สิบหก สิบเจ็ด
สิบหก สิบเจ็ด บางช่วงอาจจะขึ้นไปยี่สิบต้นๆนะครับ
อืม
ถามว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์คะแนนเป็นอันดับหนึ่งอยู่ ผมก็ว่าดีกว่าเป็นอันดับอื่น
อืม
นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าจะสังเกตว่าคนร้อยละหกสิบเนี่ย ไม่ตอบหรือบอกว่าไม่ตัดสินใจ
อืม
เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆเนี่ยอันนี้แทบจะเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็น ฐานเสียงพื้นฐานของทั้งสองพรรค ก็จะหนีกันไม่มากนี่นี่แหละครับ ก็แปลว่า ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ตอบ โดยเฉพาะท่านที่ตอบสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์นี่ผมก็ขอขอบคุณ แต่ว่า เอาตัวนี้มาเป็นหลักในการที่จะบอกว่าเมื่อไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยผมว่ายังค่อนข้างไกล ในเมื่อคนต้องร้อยละหกสิบยังไม่ได้บอกเราเลยว่าเขาคิดอย่างไร นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ ไม่ได้มีการ โฆษณาหาเสียงอะไรกันทั้งสิ้นไม่ได้ทำกิจกรรมในนามของพรรค ก็ผมว่าเป็นการสำรวจในลักษณะของ ฐาน แล้วก็กลุ่มบุคคลที่พร้อมที่จะบอกว่าเป็นประชาธิปัตย์หรือเป็นเพื่อไทยหรือเป็นพรรคการเมืองอื่น
มีบทความบทความหนึ่งเขียนรู้สึกว่าจะลงในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งก็แล้วกันผมยังไม่อยากจะเอ่ยชื่อ และบทความนี้เนี่ยก็ลงนามปากกาเลยไม่รู้ว่าใครแต่ผมพอเดารู้ว่าใคร เขาบอกว่าพอเอาเข้าจริงเวลาเลือกตั้งประชาธิปัตย์ก็จะแพ้เหมือนเดิม เพราะ ฐานเสียงในภาคอีสานอีสานเนี่ยจำนวนคนมันเยอะที่สุดสสมากที่สุด และเมื่อครั้งที่แล้วหรือก่อนหน้านั้นประชาธิปัตย์ก็มีมีคะแนนนิดเดียวในภาคอีสาน ต่อให้ได้กรุงเทพต่อให้ได้ภาคใต้ต่อให้ได้ภาคอื่นก็ไม่มีทางที่จะชนะคุณอภิสิทธิ์ว่าไง
ตอนนี้เนี่ยความจริงกติกามันเปลี่ยนนะครับชนะแพ้จะอยู่ที่คะแนนคะแนนดิบ
อืม
ที่ได้
อืม
นะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูนะครับว่ามันจะห่างกันแค่ไหนอย่างไร ถ้าปีห้าสี่ก็ต้องถือว่าประชาธิปัตย์แพ้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าไปปีห้าสิบเนี่ยแทบจะคะแนนเกือบเท่ากัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ยังเป็นไปได้ทั้งสิ้น นะครับ
หมายความว่า กติกาใหม่นั้นให้ดู
ให้ดูคะแนน
คะแนน
รวมคะแนนรวมทั้งหมด
ที่เลือก ทั้งประเทศ
ทั้งประเทศรวมทั้งเขตที่
ว่าเลือกประชาธิปัตย์รวมทั้งหมดเท่าไหร่
รวมทั้งคะแนนของคนแพ้ด้วย
อ่า
นะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าอันนี้ก็พูดเพื่อให้ถูกต้องทางเทคนิคเท่านั้นเองว่าเกิดมีพรรคไหนเนี่ยที่เกิดได้สสเขตมาเยอะมากจนทำให้การคำนวณสัดส่วนและจัดสรรสสตามสัดส่วนมันทำไม่ได้
อืม
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าโดยทั่วๆไปก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยความสำคัญคือคะแนนเสียงที่ลงให้กับพรรคทุกคะแนนเอามารวมกันใครมากกว่าก็จะมีสสมากกว่าตามหลักของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
นะครับส่วนคนที่เขียนเนี่ยผมก็คิดว่าผมก็พอรู้เหมือนกันว่าเป็นใคร นะครับก็ผมจะบอกว่าที่เขาจะฟันธงอะไรก็ตามนี่คือธงของเขาขณะนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าต้องการที่จะ discredit ผม แล้วก็มีเป้าในการในทางการเมืองอยู่ก็เท่านั้นนะครับผมก็อ่านติดตามอยู่
หมายความว่าอยากจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็เป็นสิทธิ์ที่จะคิดได้นะครับแต่ก็อยากให้เขียนอะไร
แล้ว
ตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าบางบทวิเคราะห์นี่ก็ แปลกไปกันใหญ่ นะฮะบางทีก็เป็นสิ่งที่ไม่เป็นความจริงนะอย่าง น่าจะในเครือเดียวกันมั้งครับที่เพิ่งเขียนว่า เกิดความแตกแยกขึ้นระหว่างผมกับคุณสุเทพตั้งแต่
อ่าฮะ
หลังเลือกตั้งคราวที่แล้วเพราะผมไม่ยอมเสนอชื่อคุณสุเทพ
อืม อืมอืม
ทั้งที่ข้อเท็จจริงคือคุณสุเทพได้มาให้เหตุผลกับผม ว่าทำไมไม่ประสงค์ที่จะได้รับการเสนอชื่อ
เสนอชื่อเป็น
เลขาธิการพรรคในขณะนั้น
เขาบอกว่าสมัยคุณชวนเนี่ยยังเสนอเสนันห้าครั้งทั้งทั้งที่คุณชวนเองก็อยากจะเปลี่ยนแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่อยากจะทำลายน้ำใจ
มันคนละเรื่องกันนะครับคุณสุเทพมาคุยกับผม ว่าท่านไม่ประสงค์จะเป็นกรรมการบริหารพรรคเลขาธิการพรรคเพราะอะไรอย่างไร ครับ
แต่เพราะฉะนั้นเขาก็จับแพะชนแกะก็
ก็ก็พยายามหาเรื่องเขียนให้มันเป็นประเด็นนะครับ
ผมไปไหนมีคนถามอยู่เรื่อยว่าปีหน้าจะได้เลือกตั้งไหมคือปีหกสิบ
ปีนี้ส่วนใหญ่ก็ถามว่าปีนี้จะได้เลือกตั้งไหม
เดี๋ยวนี้เขาชักจะถามว่าปีหน้าแล้วเพราะว่าเขารู้รู้แล้วว่าปีนี้เนี่ยคงไม่ได้
ปีหน้าใช่ไหม ผมก็พูดหลายครั้งแล้วครับอย่าไปยึดติดเลยครับหกศูนย์หกหนึ่งให้มันเดินไปตามขั้นตอนของมัน นะครับ
ผมก็ตอบไปว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะได้ถ้าไม่ได้เนี่ยผมว่า
อ่า มันน่าจะหลุดขั้นตอนแล้วถ้าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อ่ามันมันน่าจะมีปัญหาแล้วแล้วก็คนก็คงจะจับตาคนก็คงจะรู้สึกหงุดหงิดรับกันไม่ได้ทั้งต่างประเทศและทั้งในประเทศผมผมผมตอบไปอย่างนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
make sense ไหมครับ
คือการไม่เลือกตั้งภายในปีหกหนึ่ง นะความภายในปีหกหนึ่งหมายความว่าปีนี้ก็ไม่ได้เลือกปีหน้าก็ไม่ได้เลือกเนี่ย
ปีหน้า
ต้องบอกว่ามันคงจะผิดปกติละถ้าอย่างนั้นบอกว่าไม่กระทบโรดแมพนี่คงไม่ใช่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นความกังวลละ ว่าถ้าไปพูดถึงการหลุดจากโรดแมพเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรจากเหตุใด มันก็จะทำให้บ้านเมืองดูเหมือนขาดความชัดเจนว่าจะเดินไปอย่างไร
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าที่มีการพูดถึงปรองดองกันช่วงนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นการสะท้อนความกังวลที่คนยังมีอยู่มากว่า ถ้ากลับไปเลือกตั้งแล้วขัดแย้งแล้วทะเลาะกันแล้วมีปัญหากันเหมือนเดิม
อืม
ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีความกังวลตรงนี้บางทีก็เลยยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามันยังไม่เรียบร้อยมันจะเลือกได้เหรอ
อืม คราวนี้ถ้าเลือกตั้ง คุณอภิสิทธิ์กลัวปัญหาเหมือนเก่าๆไหม คือคือมันมันเป็นไปได้สองทาง คุณอภิสิทธิ์จะคิดยังไง พรรคการเมืองที่จะต้องสู้กับประชาธิปัตย์ ในอดีตเขาเคยคิดว่าเขาจะเอาพรรคไหนขึ้น เอาใครเป็นนายกแล้วก็รวบรวมผู้คนแห่กันเข้าไปอยู่ในพรรคเดียวเพื่อทำตัวเลขให้เกินประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
เพราะว่าผมได้ยินกับหูเลย ที่เขาประชุม เขาบอกว่าถ้าเราไม่ทำกันอย่างนี้ประชาธิปัตย์มันก็ เป็นรัฐบาลตลอดชาติเพราะฉะนั้น
ซึ่งความจริงก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแหละครับ
อ้าวเขาเขาบอกอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าพอ
แล้วก็พอมามาในหลายหลายการเลือกตั้งครั้งหลังนี่ เขาได้รวบรวมสำเร็จไปแล้วเป็นพรรคใหญ่ไปแล้ว
อ่าฮะ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความได้เปรียบของเขาอยู่แล้ว
ตอนนี้เป็นความได้เปรียบอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรวมใหม่ใช่ไหมครับแบบเก่า
ครับ ครับ เพียงแต่ว่าอย่าให้คนมา แยกเขาออกจากกันเท่านั้นนะครับเขาก็ต้องพยายามรักษา ภาพรวมตรงนั้นในในระดับ
คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดใช่ไหมครับเพราะว่าสมัยหนึ่งที่เคยพูดว่า เขาบอกว่าจะเอาพี่บรรหารมาเป็นนายกพวกเราก็แห่ไปอยู่กับชาติไทย
ครับ
ถัดมาจะเอาพี่จิ๋วพวกเราก็แห่ไปอยู่กับความหวังใหม่ถัดมาเอาน้องทักษิณเราก็แห่ไปอยู่กับไทยรักไทย ตกลงคิดว่าอันนี้จะไม่เกิดใช่ไหมครับ
คือมันไม่มันสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วขณะนี้เนี่ยพรรคไทยรักไทยซึ่งเปลี่ยนมาเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นพรรคที่เคยครองเสียงข้างมากอยู่แล้ว
เพื่อไทย ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้น
เขาคง ถามว่าจำเป็นไหมผมว่าในความคิดของเขาเขาก็คงอยากให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกแหละ
อืม
นะครับมันเป็นเรื่องปกติในการต่อสู้ในทางการเมืองนะครับถ้าใช้วิธีการที่ถูกต้องชอบธรรมในการที่เพิ่มจำนวนคนเข้าไป
แล้ว ถ้าถ้าวิธีใหม่คงไม่ใช่แบ่งนั้นเขาแตกแล้วครับ ไปตั้งอีกพรรคหนึ่งอีกชื่อหนึ่งที่ดูไร้ร่องรอย และเมื่อเขาเห็นกติกาว่ามันคงจะเป็นพรรคผสมเขาก็สามารถที่จะหยิบส่วนไหนไปผสมแล้วก็ไปรวมกันทีหลัง
ไปรวมกันทีหลัง ก็มีการคิดกันเยอะครับสูตรโดยเฉพาะมาเล่นกับระบบเลือกตั้งที่ผมอธิบายกับอาจารย์เมื่อสักครู่ก็มี ยังตอบยากนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ผมก็มองว่ายุคนี้เนี่ยที่อาจารย์ใช้คำว่าจะไร้ร่องรอยนี่คงไม่ง่ายนะครับ ผมว่าคนก็รู้ทัน พอสมควรว่าพรรคถ้าสมมุติว่ามีพรรคใหม่เกิดขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วใหม่แค่ไหนใหม่จริงไหม
อืม
นะฮะแล้วมีความโยงใยมีความเกี่ยวพันกับใครบ้างผมว่ายุคนี้ตรวจสอบไม่ค่อยยากครับ
การเมืองของทหารยังจะอยู่ต่อไหมครับ หรือว่าจะทิ้งไปเลย
อันนี้ อยู่กับหลายปัจจัยนะครับ หนึ่งเนี่ย ผลการเลือกตั้ง นะครับ เพราะเราก็เคยคุยกันว่าตามกติกาที่แก้กันจนกระทั่งลงประชามติไปแล้วเนี่ย แล้วก็มีคำถามพ่วงแล้วก็เปลี่ยนใส่กลับเข้าไปเนี่ย อิทธิพลของผู้มีอำนาจในปัจจุบัน ในการที่จะใช้ สองร้อยห้าสิบ เสียงของวุฒิสภาในการที่จะไปยกเว้น ข้อกำหนดอะไรต่างๆแล้วก็เลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ยังมีอยู่ แต่ว่า
คุณอภิสิทธิ์กำลังจะตอบด้วยว่าว่าการเมืองของทหารยังอยู่แน่นอน
คือตัววุฒิสภาวุฒิสภาเนี่ยยังเป็นเครื่องมือได้อยู่
ผ่านวุฒิสภา อืม
นะครับนั่นปัจจัยที่หนึ่งนะฮะสองก็อย่างที่บอกคือผลการเลือกตั้ง
อืม
เพราะผลการเลือกตั้งก็จะมี ผลว่าวุฒิสภาจะมีอำนาจ หรืออิทธิพลหรืออำนาจต่อรองมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วก็แน่นอนประการที่สามเนี่ย ก็อยู่ที่ตัวบุคคล
อืม
นะฮะเพราะตัวบุคคลเองก็ ต้องตัดสินใจเองว่ายังอยากที่จะมา เกี่ยวข้องกับการเมืองหลังการเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหน ซึ่งในปัจจุบันเราก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ถูกไหมครับ
ถ้างั้นเป็นไปได้ไหมครับว่า ประชาธิปัตย์ร่วมกับพรรคราชการผมเรียกพรรคราชการ จัดตั้งรัฐบาลแล้วเอาคุณประยุทธ์เป็นนายก
ผมก็ต้องบอกว่าขณะนี้มันไม่มีใครบอกอะไรได้เลยนะครับ เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับผลของการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็การตัดสินใจของแต่ละพรรคการเมือง ก็ ต้องมีกระบวนการ ตามกฎหมายพรรคการเมืองใหม่มั้งครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่ คนใดคนหนึ่งจะตอบได้
คือต้องรอกฎหมายพรรคการเมืองด้วย
ใช่เพราะว่าผมเข้าใจว่ากฎหมายพรรคการเมืองใหม่เนี่ยจะมี ข้อกำหนดหลายอย่างเกี่ยวกับการตัดสินใจสำคัญสำคัญเช่น ตั้งแต่ว่าพอจะเลือกตั้งต้องเสนอชื่อนายกต้องผ่านที่ประชุมใหญ่ นะครับ น่าจะรวมไปจนถึงกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจร่วมไม่ร่วมรัฐบาลการตัดสินใจที่จะ ให้ใครไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองอะไร
โพลที่ไปถามว่าถ้าหากว่าเลือกนายกได้จะเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกหรือไม่เนี่ย
ครับ
มันบอกนัยยะอะไรไหมครับ
ผม <coughs> ผมว่ามันเป็นคำถามซึ่งก็ ก็แปลก นะครับคือบังเอิญมาถามใน คำถามชุดเดียวกับเรื่องพรรคการเมือง
อืมอืม
แล้วก็เป็นคำถามที่บอกว่าถ้าเลือกวันนี้
อืม
นะครับผมก็เลย นึกไม่ค่อยออกเหมือนกันว่ามันความหมายของมันจริงๆเนี่ย คืออะไรแต่ผมคิดว่ามันสรุปได้นะฮะว่าคนประมาณร้อยละหกสิบกว่าๆเห็นว่าคุณประยุทธ์กำลังทำงานได้ดี
มันสรุปได้เพราะคำถามมันเป็นคำถามนำด้วยหรือเปล่าว่าถ้าเลือกจะเลือกคุณประยุทธ์ไหม เพราะฉะนั้น
อ่าฮะคือคือเขาไม่ได้ไปถามว่าจะเลือกใครเขาถามว่าเขาถามว่าจะเลือกคุณประยุทธ์ไหม
เขาไม่ได้ถามว่าจะเลือกใคร อืม
เพราะฉะนั้นคำถามนี้นะถ้าถ้าใช้ภาษาอังกฤษตามภาษาโพลนะ มัน ออกไปในทางที่จะเรียกว่าเป็น approval rating
อืม
คือการให้คะแนนว่ายัง
เป็นนายกที่ดีไหม
เป็นที่ดีหรือไม่ หรือไม่นะครับนั้นน่าจะเป็นข้อสำหรับผมข้อสรุปก็คือคนร้อยละหกสิบกว่า พึงพอใจกับการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์ในวันนี้